โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบก มีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสนองโครงการตามพระราชดำริทั้ง 8 โครงการ ภายใต้การบริหารงานของพันตำรวจตรีวิชาญชัยเดช
สวัสดีครับผมพันตำรวจตรีวิชาญชัยเดชครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบก ขออนุญาตแนะนำโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบก โรงเรียนตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่ทั้งหมด 19 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวา โดยได้รับบริจาคจากราษฎรในหมู่บ้าน
ปัจจุบันได้มีการดำเนินงานภายใต้โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร มีการวางแผนการผลิตด้านพืชผัก ไม้ผล ปศุสัตว์ และประมง เพื่อให้เพียงพอและสอดคล้องกับเมนูอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน โดยเน้นคุณค่าทางโภชนาการ สะอาด ปลอดภัย
ดีค่ะจ่าสิบตำรวจหญิงสุจินต์คงทุ่ง วันนี้เราจะมาแนะนำมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนกันค่ะ
ปิ่นค่ะ พลอยค่ะ
เปรมครับ ทั้ง3คนนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมห้องครัวของเรากันค่ะ เชิญเลยค่ะ
และนี่คือแตงกวาค่ะ เริ่มมีผลเล็กๆแล้วนะคะ อีกไม่นานเราก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ นี่คือมะละกอเรดเดดี้ค่ะ ผลดิบเราจะนำไปประกอบเป็นอาหารค่ะ และผลสุกเราก็จะนำไปรับประทานเป็นผลไม้ค่ะ เปรมวันนี้พวกเธอรู้ไหมล่ะว่าเราจะประกอบเมนูอาหารอะไรกัน อะไรเหรอคะ
เมนูอะไรอยู่ครับ
ก็เมนูแกงเขียวหวานต้มพะโล้แถมยังมีของหวานอีกด้วยนะอู้หูของหวานอะไรเหรอคะ แกงบวชฟักทองยังไงล่ะ
อู้หูน่ากินจังเลย
เราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลย ไอ้ฟักเขียวเราเอาไปทำเป็นเมนูแกงเขียวหวานกัน และนี่คือขนมหวานของพวกเราฟักทองไง ได้แล้ว และนี่คือวัตถุดิบของเราไข่ไก่อารมณ์ดี ทำไมถึงเรียกว่าไก่ไก่อารมณ์ดีล่ะ ก็เพราะว่าเราเปิดวิทยุให้ไก่ฟัง น้องไก่เลยอารมณ์ดี ออกไข่ใบโตโตให้เรายังไงล่ะ เรามาเก็บไข่กันเลย โอ้โห ไข่ใบโตโต วันนี้เรามาร้องเพลงให้ไก่ฟังกันดีกว่า 1 2 3 แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง ตอนนี้เราได้วัตถุดิบครบแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปยังสหกรณ์กันค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างจะต้องผ่านร้านสหกรณ์นะคะ เพื่อลงบัญชีเกษตรและอาหารกลางวันค่ะ เราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาวัตถุดิบมาให้สหกรณ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ เราจะนำวัตถุดิบพวกนี้ไปประกอบเป็นอาหารที่โรงครัวค่ะเราตามพวกหนูกันมาเลยค่ะ เอาวัตถุดิบทุกอย่างไปให้แม่ครัวทำอาหารและประกอบเลี้ยงแก่ให้แก่นักเรียนกันค่ะ
ซึ่งแม่ครัวนะคะมาจากผู้ปกครองสลับหมุนเวียนกันในแต่ละวันนะคะ เข้ามาปรุงอาหารให้นักเรียนรับประทานนะคะ โดยในวันนี้นะคะทางแม่ครัวได้ปรุงอาหารในเรื่องของแกงเขียวหวานไก่ ไข่พะโล้และก็แกงบวดฟักทองนะคะ ให้นักเรียนรับประทานด้วยค่ะ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบก